สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ผม จะมาแนะนำ สาเหตุ ของไฟฟ้าลัดวงจร แล้วทำให้เกิดเพลิงไหม้อย่างหนึ่ง อย่างแผงวงจรไฟฟ้า ชนิดนี้นะฮะที่บ้านแม่ผมก็เก่าแล้วมันช่วงนี้ โรคโควิด ระบาด ก็อยู่บ้านก็ดูแลซ่อมไฟ ให้แม่ อย่างบล็อกลอยตัวนี้ผมก็จะเปลี่ยนนะครับ ก่อนอื่นก็จะทำการ ดึงคัทเอาท์นี้ลงมาก่อน ไฟจะดับจะมืดสักนิดหนึ่ง นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดแผงวงจรตัวนี้นะครับ ยิ่งอยู่บ้านนอกไฟ ก็จะไม่ค่อยเป็นระเบียบหน่อยนะครับ จะให้ดูสาเหตุที่อย่างบ้านไม้ ทั่วไป นะครับ ที่มีเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้ เกิดอัคคีภัย ตามบ้านขึ้นได้นะครับ จะมีหนูตัวเล็กๆนะครับ เข้าไปทำรังในโพรงตัวนี้นะครับ ดูนะครับ นี่นะครับคือสาเหตุเลย นี่นะครับ นี่แหละครับ มาทีก็แกะทีนะครับ นี่แหละครับเป็นเชื้อไฟอย่างดีเลย อย่างในแผงวงจรไฟก็จะมีสายไฟทั้ง นิวตรอนแล้วก็สายลายนะครับ ถ้าเกิดหนูไปแทะสายไฟสายไฟขาด นิวตรอนกับลาย ชนกันหรือหนู จับ ไปพาดระหว่างนิวตรอนกับลาย ทำให้เกิดประกายไฟ ไอตัวนี้นะครับจะเป็นเชื้อไฟอย่างดีเลย นี่นะครับเศษไม้เศษใบไม้ ก็จะเกิดเพลิงไหม้ได้เช่นกันนะครับ ฝากให้ทุกคน ที่เป็นพอจะเป็นช่างหรือแนะนำให้ช่างมาดู ที่บ้านนะครับ อย่างผมก็ปีละครั้งกลับมาบ้านมา ที่บ้านที่สวนนะครับมาดูที่บ้านที่นา แล้วก็มาดูให้แม่ทีนึงนะครับ ฝากไว้ด้วยนะครับ หมดแค่นี้แล้วครับ สวัสดีครับ